สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดส่งมอบเครื่องจักรกลการเกษตรให้แก่วิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการส่งมอบเครื่องจักรกลการเกษตรแก่วิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่พร้อมด้วยนายพิษณุมิลินทานุชผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดนายสมจิตคำศรีเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนายวิวัฒน์เตจินดาวงศ์นายอำเภอปทุมรัฐหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดและพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมณที่ว่าการอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด โดยภายในวันนี้มีการมอบเครื่องจักรกลการเกษตรประกอบไปด้วย รถแทรกเตอร์ยี่ห้อคูโบต้ารุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เค ไอ เอส เอฟ ดี หนึ่งแปดหก จำนวนหนึ่งคัน โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ จำนวนหนึ่งชุด พานพรวน ดี เอส สองสี่ห้า หก เอฟ เอช พี จำนวนหนึ่งชุด ชุดเครื่องหยอดเมล็ด เอ็ม เอส สามหกศูนย์ หก จำนวนหนึ่งชุด มูลค่ารวมทั้งสิ้น เก้าแสนห้าร้อย บาท ซึ่งจะมอบให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่บ้านจานใต้ตำบลโพนสูงอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อนำไปต่อยอดและพัฒนาการทำเกษตรด้วยการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดได้จัดโครงการคูโบต้าร่วมมือเกษตรกรร่วมใจที่จะส่งมอบเครื่องจักรกลการเกษตรให้กับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเป้าหมายทั่วประเทศเพื่อใช้พัฒนากลุ่มและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยผ่านความร่วมมือกับทุกภาคส่วนผนึกกำลังพัฒนาชุมชนเกษตรให้มีความเข้มแข็งอีกทั้งได้เปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรและสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนในการบริหารจัดการเครื่องจักรกลทางการเกษตรเพื่อนำไปสร้างรายได้หมุนเวียนภายในชุมชนอย่างยั่งยืน
กับเกษตรวิสัยการผลิต
มีความให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำหรับวันนี้ปัดร้อยเอ็ดประธานในพิธีครับ
กลุ่มแปลงใหญ่นะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านมาที่ปทุมราชอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่า
พิธีกรในวันนี้ครับ สำหรับงานส่งมอบเครื่องจักรกลการเกษตร
เรียนท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่าน
ของ ผู้แทนจำหน่ายสยามคูโบต้า ผมขอแสดง
กำลังกันพัฒนาชุมชน เพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง
เรา
ตลอดปีที่ผ่านมานะครับก็ส่งออกมา
ยังไม่เสร็จนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทั้งโครงการนะครับเจ็ดสิบเอ็ด กลุ่มนะครับ
ครับที่ ท่านให้ความสนใจโครงการ คูโบต้าเป็นระยะเวลา สี่สิบสี่ ปีที่สยามคูโบต้าได้ ดำเนินธุรกิจมา
การเกษตรในวันนี้ด้วยนะครับ
ต่อกันที่ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดบูรณาการเครือข่ายสร้างพื้นที่ปลอดภัย สร้างสังคมปลอดภัยอย่างยั่งยืนร้อยเอ็ด Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ วันนี้ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดชั้นสองจังหวัดร้อยเอ็ดพันตำรวจเอกศิรสันเยื้อนสงวนชัยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในการเปิดประชุมการขับเคลื่อนเครือข่ายการดำเนินงานโครงการร้อยเอ็ด Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเนติวัฒน์จันทราผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดพันตำรวจโทกฤษวิวัฒน์ปรีดาพันธ์รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ป้องกันปราบปราม พันตำรวจโทบุญสืบชัยนามอ้อม สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดและคณะ ตำรวจท่องเที่ยวปลัดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดฝ่ายความมั่นคง หัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด สัมปสามิตร้อยเอ็ด หอการค้าร้อยเอ็ด ภาคีเครือข่าย ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สื่อมวลชน ผู้ประกอบการ ภาคประชาชน สามล้อ ไรเดอร์ เข้าร่วมเพื่อบูรณาการป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก นำไปสู่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สร้างพื้นที่ปลอดภัย สร้างสังคมที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน ตามที่รัฐบาลได้กำหนดวิสัยทัศน์ประเทศไทยว่า ประเทศไทยมีความมั่นคง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้จัดทำโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ หรือโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ขึ้น เพื่อเป็นโครงการนำร่องในเขตพื้นที่ต่างๆ จังหวัดละหนึ่งพื้นที่ โดยมีเป้าหมายคือพัฒนารูปแบบวิธีการป้องกันอาชญากรรม โดยใช้นวัตกรรมและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตามแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะ พันตำรวจเอกศิรสันเยื้อนสงวนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดได้พิจารณาคัดเลือกสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดเป็นสถานีนำร่อง โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อป้องกันอาชญากรรม ลดความหวาดกลัวภัยอาชญากรรม ในพื้นที่สาธารณะให้เป็นต้นแบบ โดยผสมผสานทฤษฎีและแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม ตามกรอบความคิดในเรื่องระบบราชการ สี่จุดศูนย์ และก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล และบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ภาคธุรกิจ สื่อมวลชน ระบบราชการส่วนภูมิภาค ระบบราชการส่วนท้องถิ่น และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการป้องกันอาชญากรรม และนำไปสู่เป้าหมายร่วมกันคือ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทั้งนี้ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด และเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เพื่อการเชื่อมต่อกล้อง ซี ซี ที วี พร้อมจัดตั้งงบประมาณในการจัดซื้อกล้อง ซี ซี ที วี ในจุด Safety Zone สี่จุดศูนย์ และได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสั่งการ และควบคุมเฝ้าระวังเหตุอาชญากรรม ร้อยเอ็ด Smart Safety Zone พร้อมการพัฒนาเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในการใช้อากาศยานไร้คนขับโดรน ซึ่งมีอยู่ สาม ลำ ซึ่งสำหรับการถ่ายภาพทางอากาศ ปัจจุบันเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ออกตรวจสอบความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชน พื้นที่เชิงสัญลักษณ์สวนสาธารณะ พื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจที่ประกอบด้วยธนาคาร ร้านทอง ร้านสะดวกซื้อ เพื่อนำมาใช้ในการจัดทำแผนการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยของประชาชน หากพบเห็นเหตุการณ์สามารถแจ้งได้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด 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 หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง รวมถึงการจัดระบบการแจ้งผ่าน ไลน์ Official Account ตั้งกลุ่ม ไลน์ แจ้งเหตุสำหรับชุมชนต่างๆของสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด
จะสูงนิดนึงนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการติดกล้องวงจรปิดการดำเนินการต่างๆก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยนะครับทุกภาคีที่ให้ความร่วมมือก็ กำชับเรื่องนี้นะครับซึ่งเราจะต้องมีการเปิดเป็นทางการในเร็วนี้นะครับในช่วงนี้ก็ให้ พื้นที่ทุกจังหวัดนะครับในภาคภาคอีสานเรานะครับภาคอีสานเราก็ผมได้เลือก ผมและท่านผู้การได้เลือกสภ.เมืองซึ่งมีความพร้อมนะครับในการปฏิบัติเป็นสภ.นำร่อง ซึ่งแต่ละสภ.ต่อไปจะต้องมาดูแบบอย่างของสภ.เมืองร้อยเอ็ดของเรานะครับที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติในการประสานงานของสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับ ก็ต้อง ก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ
ครับที่กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับขอนำเข้าสู่ระเบียบวาระที่สามนะครับเรื่องเสนอในที่ประชุมทราบนะครับ นะครับมกราแล้วก็กุมภานะครับ เรามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับก็ขออนุญาตนำเสนอดังนี้ดูจอไหนนะครับเราก็ double click ขึ้นนะครับมันก็จะฉายขึ้นมาเป็นจอเดียวนะครับอย่างขวามือ นะครับอันนี้ก็คือการเพิ่มศักยภาพนะครับในการมาใช้ในการป้องกันอาชญากรรม ซึ่งสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดของเราก็ได้รับการสนับสนุนโดรนจากกจร้อยเอ็ดมาสามตัวแค่สิบสี่ปีพยายามที่จะไปงัดรถเขา นะครับแต่มันก็ เจ้าที่ตำรวจนะครับเมื่อคืนก็ออกตรวจในนี้คือจอดในที่ค่อนข้างที่จะมืดนะครับที่ไม่ค่อยมีแสงสว่าง นะครับก็ ส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับก็คือเรื่อง
ท่านผู้ว่าและท่านฝ่ายปกครองขอบคุณครับ
คู่นะครับนี่ก็คือการ สำรวจทางอากาศนะครับซึ่งจะมีการ ถ่ายทอดสดนะครับ มีการเชื่อมต่อสัญญาณมาที่ศูนย์ควบคุมสั่งการนะครับสมมติว่าเมื่อมีเหตุหรือว่ามีกิจกรรมนะครับก็สามารถที่จะสั่งขึ้นบินนะครับเพื่อที่จะทำการถ่ายทอดสดไป นะครับ ผู้บังคับบัญชานะครับอย่างผมใช้โทรศัพท์มือถือผมอาจจะนั่งอยู่ที่ห้องทำงานหรือผมอาจจะอยู่ที่อื่นแต่ผมรู้ว่ามีอย่างนี้ปุ๊บเขารายงานผมปุ๊บผมก็สั่งบินสำรวจผมก็สามารถที่จะควบคุมสั่งการได้ผมก็ดูผ่านมือถือผมผ่าน YouTube ของผม นะครับเข้าช่อง YouTube แล้วก็ดูผ่าน YouTube ของผมแล้ว
Safety Zone นะครับตอนนี้คือถ้าเกิดเรามีการประชาสัมพันธ์ ให้ชัดเจนนะการกระทำผิดในจุดนี้ผมว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น นะครับเพราะเป็นการ อย่างน้อยเราลดลดระดับ
ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยว ยินดีพร้อมที่ จะให้การสนับสนุนทุกรูปแบบกับทุกหน่วยงานครับ ครับ
หลายร้านพวกนี้ครับถ้ามีพวกนี้ผมคิดว่า จะสามารถลดอาชญากรรมได้เยอะนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เหมือนพี่สรรพสามิตพูดนะครับจะทำให้คนกลัวและคนรู้ว่าพื้นที่นี้เป็น safety zone ได้ดีครับขอบคุณครับ
แล้วก็บรรลุเป้าหมายนะครับ ก็คงต้องอาศัยพี่ๆน้องๆพวกเราช่วยเหลือ ที่สปได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ถือว่าเป็นการรายงานแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ การรายงานพวกเราทราบแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยน
ว่ามาถ่ายภาพประกอบมา มันจะเป็นการบันทึกพิกัดคนแจ้งโดยอัตโนมัติแล้วแจ้งหลอกก็ไม่ได้อีกเพราะว่าคนที่เขาไปใช้ในโปรแกรม Police Alert You ต้องลงทะเบียนโดยใช้ Gmail ของตัวเอง นะครับนี่ไม่ใช่ Gmail นะครับไม่ใช่โทรแจ้งเหตุแบบตู้โทรศัพท์แบบเด็กโทรมากวนหนึ่งเก้าหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้ถ้ามีเหตุเกิดจริงถ่ายรูปประกอบมาได้เจ้าที่ตำรวจไปนะครับปักหมุดแล้วก็นำทาง ความคิดดีตั้งใจดี นะครับ เป็นเขต Smart Safety Zone นะครับกล้องในเขต Smart Safe Zone นะก็จะดูเนี่ยสะพานที่จะข้ามมาข้ามเข้าไปที่เกาะกลางเมือง นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณแยกหายโศกซึ่งก็จะมีอีกสะพานสะพานหนึ่งอันนี้ก็ติดตั้งตู้แดง คิว อาร์ code ไว้แล้วต้องดูผ่านมือถือว่าดูผ่านคอมพิวเตอร์นะครับที่จุดจอด นะดูระบบความเช็คดูว่ารถคันนี้ผู้ครอบครองชื่ออะไรครับ ต่อไปจอพวกนี้นะเราถ้าเราได้ ไอ พี มาจากพี่น้องประชาชนนะที่ให้ความร่วมมือเป็นกล้องของเอกชนนะไม่ว่าจะเป็นธนาคารร้านทองนะครับพวกร้านทองต่างๆแล้วก็พวกบ้านคนนะครับถ้าเรามี ไอ พี กล้องเราก็สามารถ ที่จะเชื่อมต่อสัญญาณมาที่นี่ นะครับ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดประกาศป้องกันโควิด สิบเก้า ฉบับที่ ห้าสิบสี่ ยังคุมเข้มสถานศึกษาปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ วันนี้นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับที่ ห้าสิบสี่ ลงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดร้อยเอ็ดตามมติที่ประชุมครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงกำหนดมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้ จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดพื้นที่เฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคตามข้อมูลระบาดวิทยาของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดให้มีพื้นที่ควบคุมสีแดงหากมีการฝ่าฝืนให้แจ้งดำเนินการแก้ไขหรือเห็นว่าการกระทำดังกล่าวจะมีผลต่อการแพร่ระบาดของโรคอาจสั่งให้ปิดหรือหยุดการดำเนินการดังกล่าวได้และดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค สถานบริการ สถานประกอบการที่คล้ายกับสถานบริการ ผับ บาร์ คาราโอเกะ โต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียด สถานที่ให้เปิดดำเนินการได้ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด สนามชนไก่ สนามซ้อมชนไก่ สนามกัดปลา หากจะเปิดดำเนินการต้องขออนุญาตให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และต้องผ่านการประเมินตามมาตรการป้องกันควบคุมโรค ตามมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร โควิด Free Setting มาตรการดำเนินการหรือกิจกรรมภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดดังนี้ ร้านอาหารและเครื่องดื่มให้บริโภคอาหารและเครื่องดื่มในร้านได้จนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา โดยห้ามการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน และอาจจัดให้มีการแสดงดนตรี หรือการแสดงอื่นได้ตามมาตรการ ให้ใช้บังคับกับร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ หรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันด้วย การจัดงานบุญตามประเพณีทางสังคม งานศพ งานมหรสพรื่นเริง หรือการจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนจำนวนมาก การจัดงานบุญตามประเพณีทางสังคมเช่น งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่งงาน งานบุญตามเทศกาล การจัดงานศพ หรือการจัดงานมหรสพรื่นเริงและอื่นๆ ให้แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือนายกเทศมนตรีในพื้นที่ทราบ และให้พิจารณาระยะเวลาขั้นตอนการประกอบพิธีกรรมตามประเพณีให้กระชับเหมาะสม งดการจัดเลี้ยงรับประทานอาหารร่วมกัน งดบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หากต้องมีการจัดให้จัดเป็นอาหารกล่องเซตบ็อกซ์แจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงาน การใช้อาคารหรือสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หากจะเปิดการเรียนการสอนแบบปกติออนไซต์ ให้ประเมินความพร้อมตามเกณฑ์มาตรฐานของหน่วยงานในสังกัดและแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข โดยคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค อำเภอในเขตท้องที่นั้นๆ ทั้งนี้ให้นำข้อมูลการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่มาประกอบการพิจารณาให้เปิดเรียนตามปกติออนไซต์เป็นรายกรณีไป โรงเรียนในพื้นที่ควบคุมสีแดงตามประกาศแนบท้ายจังหวัดฉบับนี้ ให้งดการเรียนตามปกติออนไซต์ โดยให้จัดการเรียนในรูปแบบอื่นแทน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ด พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ สองร้อยแปดสิบแปด รายใน สิบห้า อำเภอ รักษาหาย สามร้อยสิบแปด ราย ยังคงรักษาพยาบาล สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย วันนี้นายแพทย์ปิติทั้งไพศาลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้เจ้าหน้าที่รายงานสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ระลอกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จาก สิบห้า อำเภอ สองร้อยแปดสิบแปด ราย ผู้ป่วยสะสม แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย รักษาหาย สามร้อยสิบแปด ราย ยังคงรักษาพยาบาล สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย เสียชีวิตสะสม สิบสี่ รายยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันสะสมในจังหวัดร้อยเอ็ด ยอดสะสม สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่แยกรายอำเภอใน สิบห้า อำเภอจาก ยี่สิบ อำเภอดังนี้ อำเภอเสลภูมิ ห้าสิบ ราย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด สี่สิบแปด ราย อำเภอสุวรรณภูมิ สี่สิบสอง ราย อำเภอโพนทอง สี่สิบสอง ราย อำเภอธวัชบุรี ยี่สิบ ราย อำเภอเกษตรวิสัย สิบเก้า ราย อำเภอปทุมรัฐ สิบห้า ราย อำเภอพนมไพร สิบห้า ราย อำเภอทุ่งเขาหลวง สิบสอง ราย อำเภอโพชัย เก้า ราย อำเภอหนองพอก ห้า ราย อำเภอจังหาร ห้า ราย อำเภอจตุรพักษ์พิมาน สาม ราย อำเภออาจสามารถ สอง ราย อำเภอเชียงขวัญ หนึ่ง ราย ใน สิบห้า อำเภอจาก ยี่สิบ อำเภอได้แก่ อำเภอเสลภูมิ ห้าสิบ ราย เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี สอง ราย กรุงเทพมหานคร สอง ราย กาฬสินธุ์ สอง ราย ปทุมธานี หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สัมผัสผู้ติดเชื้อ สาม ราย ตำบลเกาะแก้ว สัมผัสผู้ติดเชื้อ หนึ่ง ราย อยู่ระหว่างการตรวจสอบ สัมผัสผู้ติดเชื้อ สอง ราย ตำบลเมืองไพร และตำบลโพทอง สัมผัสผู้ติดเชื้อ สาม ราย นักศึกษาราชภัฏร้อยเอ็ด สัมผัสผู้ติดเชื้อ สอง ราย ตำบลกลาง สัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านสี่ราย ตำบลขวัญเมือง สัมผัสผู้ติดเชื้อ สาม ราย ตำบลขวาว และตำบลนาเลิง สัมผัสผู้ติดเชื้อ ห้า ราย ตำบลวังหลวง อำเภอจตุรพักษ์พิมาน สาม ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อ หนึ่ง ราย ตำบลหัวช้าง ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจ เอ ที เค ผลบวก สอง ราย ตำบลป่าสัง และตำบลโคกล่าม ในระลอกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เสียชีวิตสะสม สิบสี่ ราย ผู้เสียชีวิตรายที่ สิบสี่ เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพศหญิง อายุ ห้าสิบหก ปี ภูมิลำเนา อำเภอโพนทอง อาชีพรับจ้าง ทำความสะอาดบ้านให้กับแม่ค้าตลาดสด ในอำเภอโพนทอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลโพนทอง ด้วยอาการไข้ไอหอบ ตรวจคัดกรอง เอ ที เค ผลบวก ใส่ท่อช่วยหายใจและส่งรักษาต่อโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เก็บตัวอย่างส่งตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ พบเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสียชีวิตเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวรรณ พร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรี ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ